ครับ นี่วันอันนี้นะครับเทอร์โบ 6HK 6HK เนี่ยจะเป็น Isuzu 240 ถึง 300 แรงก็คือจะใช้เทอร์โบเป็นตัวนี้ ก็มาดูตัวนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นนะครับ KO1 ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบ Garrett Honeywell ฮะตัวนี้ก็จะมีกล่อง นี่ของเก่าญี่ปุ่น รุ่นนี้ก็ ตัวกล่องตัวเนี้ย จะ เป็นตัวที่มีปัญหาแล้วก็ หาค่อนข้างยาก ครับตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นเราก็มีมานะครับ แต่เดี๋ยวก็ประมาณสักเดือนหน้า เราจะมีเป็น ใหม่แท้ 100% ทั้งลูกมา คือกำลังอยู่ระหว่าง เดินทางเข้ามา จากสวิตเซอร์แลนด์ ครับก็ เทอร์โบ Garrett Honeywell หากลูกค้าท่านใดสนใจเป็นตัวไหน ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่เรา บริษัทสยามควอลิตี้ดีเซล เราเป็นตัวแทนเทอร์โบแท้ Garrett และ IHI อย่างเป็นทางการ ขอบคุณครับ